สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเป็นหมวกกันน็อก HJC นะครับเป็นโมเดล Alpha สิบเอ็ด นะครับดูครับ อันนี้เป็นลายใหม่ของอา Cal Crutchlow นะครับนักแข่งชาวอังกฤษชื่อดังอยู่แล้วครับ หลายๆท่านก็รู้จักกันดีนะครับ ตัวเนี้ยเป็นชื่อลายอ่า Streamline นะครับผมก็จะเป็นอ่า หมวกกันน็อกนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็คือเป็น โมเดลของอ่า Alpha สิบเอ็ด นี่แหละครับ แต่ก็คือเป็นสีใหม่ เป็นลายใหม่ของเขานะครับ ก็โดยโดยตัวหมวก Alpha สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอ่า วัสดุก็เป็นตัวท็อปเดี๋ยวผมอ่านแนะนำก่อนครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักอ่าในตัว Alpha สิบเอ็ด Alpha สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นตัวท็อปของตัวอ่า HJC นะครับที่เอามาขายอยู่ในตลาดนะครับผม วัสดุก็เป็นแบบคาร์บอนคอมโพสิตนะครับผมตัวลักษณะภายนอกเนี่ยก็จะเหมือนอในตัว Alpha สิบเอ็ด ทั่วๆไปนะครับ มีช่องลมด้านบน มีครีบสปอยเลอร์ มีช่องระบายลมด้านหลังนะครับ มีช่องลมด้านหน้านะครับ ล็อกชิลสองชั้นนะครับ กดทีนึงและสไลด์อีกทีนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างอย่างตัว จุดเด่นของตัว Alpha สิบเอ็ด ก็คือน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงครับ ด้วยวัสดุของเขาที่ใช้ ในการผลิตนะครับ ก็เป็น วัสดุที่มีความแข็งแรงแล้วก็ให้น้ำหนักที่เบานะมีมาตรฐานมีมอกนะครับ มี อี ซี อี นะครับผม แล้วก็นวมภายในก็ถอดซักล้างได้นะครับ มีตัว Emergency Release นะครับผม สายรัดคางเป็น ดี ดี Ring นะครับ ประมาณนี้ตัวหมวก Alpha สิบเอ็ด จะประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูเรื่องลายกันนะครับ ตัวนี้เป็นลายใหม่ ก็คืออย่างตัวลายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีเงาทั้งใบเลยครับ ตัวนี้ค่อนข้างผมว่า รายละเอียด detail ของตัวหมวกลายนี้ก็ค่อนข้างจะจะเยอะเลยนะครับ ก็เป็นหมวกหลักๆ คือเป็นพื้นดำนะครับ แล้วก็จะมีลายซ่อนๆอยู่ตามพวกนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะจะเห็นได้ชัดหรือเปล่าจะมีอารมณ์เป็นตารางลายแปรงพู่กันอะไรเนี้ยนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัดด้วยเส้นสายแบบอ่าเป็น fluo yellow นะครับอ่า ประมาณนี้แล้วมีอารมณ์ Monster Energy นะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์ของเขาครับมีโลโก้มาเต็มเลย เพราะหมวกที่เป็นอ่า ติดโลโก้มาจากอ่าโรงงานอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเหมือนหมวกที่ มันก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ บางบางลายบางอันก็จะจะไม่มีตัวอ่าเขาเรียกว่าไม่มีตัวโลโก้ Monster มาให้นะครับ แล้วก็อย่างตัดเส้นสายเงี้ยนะครับ ในตัวเคลือบอ่าภายนอกเนี่ยเป็นเคลือบเงานะครับ แล้วก็มีจะมีเป็น glitter เล็กๆ เป็นเกล็ดๆเงินๆเนี่ยนะครับผมเป็นเกล็ดเล็ก ๆ ก็มีแบบระยิบระยับเป็นเม็ดเล็ก ๆ ด้วยนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็เป็น เส้นสายสวยงาม ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งหมวกที่ ที่ใส่แล้วก็ สวยงามแล้วก็ได้ความปลอดภัย แล้วก็เป็นหมวกตัวท็อปของตัวอ่า HJC เขาด้วยนะครับ Streamline จาก Crutchlow นะครับผม ไงก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ จะเป็น ทาง Facebook นะครับ ทางเว็บไซต์ CHANG MOTO นะครับ ไลน์ แอด CHANG MOTO แล้วก็ ฝากแนะนำติดตาม กันเยอะๆนะครับ ทาง YouTube นะครับผม ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ